สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจจะพามาดูนะคะ ชุดแต่งในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะงงว่าทำไมไม่ใช่ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหรอ ตอนนี้ Ford เราปรับเปลี่ยนราคาขึ้นมา สามพัน บาทนะคะ แต่ชุดแต่งเราก็ยังแต่งให้ฟรีนะคะ ครบเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาแถมอะไรกับลูกค้าบ้าง เริ่มจากตัวทางด้านหน้าเลย ตัวนี้นะคะ อาแปลงหน้าเป็นแปลงหน้าเป็นตัวชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ให้กับลูกค้าไปนะคะ ชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้า Ford Ford นะคะ ตัวนี้ลูกค้าระบุมาว่าอยากได้เป็นสีดำตัดสีแดงอ่ะก็จัดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมด สาม ดวงนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นตัวไฟสีขาวหรือว่าสีส้ม แต่เคสนี้ลูกค้าอยากได้เป็นไฟสีส้มมาก็จัดให้นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ไฟตัว C ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดไฟหน้ามัดแตงนะคะ จะมีไฟ daylight นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ตัวนี้เราใส่วงแหวนเป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมให้กับลูกค้าไปนะคะ ตาไฟจะเป็นตาสีแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ตัวชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวซุ้มล้อด้วยนะคะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้มีขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ไม่มีหมุดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบมีหมุดก็จัดให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายแม็กยางกันนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ลายดอกไม้ค่ะ มาพร้อมยางแม็กซีเจ็ดร้อยนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นแม็กซีเจ็ดร้อย อยากได้เป็นยางแฮนคุกก็จัดให้ได้นะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยค่ะ มีลายให้เลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อทางด้านบนกันต่อนะคะ ตัวนี้นะคะอาติดตั้งเป็นตัวสกู๊ปทรงแรดนะคะ เป็นสกู๊ปใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเต็มฝากระโปรงเลย อันนี้อาก็ทำเป็นสีดำเงา สีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ ลูกค้า request มานะคะ ว่าอยากได้ตัวแรดตัวนี้เป็นสีแดงอาก็จัดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มกันนะคะ เนี่ยติดฟิล์มของ American Auto Film ค่ะ บานหน้าและรอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาดเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถระบุได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ติดเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบแก้มโลโก้ค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ครอบกระจกมองข้างค่ะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็จะมีตัวคิ้วกันสาดให้ไปด้วยนะคะ ทั้งสี่บานเลย ทางด้านข้างนะคะก็จะเป็นตัวชุดลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยค่ะ มีลายให้เลือกประมาณ ห้าสิบ กว่าแบบนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากได้ลายไหนแบบไหนก็ระบุกับอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจัดให้ค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบ้ามือจับนะคะ พร้อมกับตัวครอบมือจับที่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ จะติดให้ทั้งหมดทั้งสี่บานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนะคะ แล้วก็ติดตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาเราไปเติมน้ำมันนะคะ เวลาเด็กปั๊มเปิดที่จะเติมน้ำมันให้เราอะค่ะ ก็ป้องกันเล็บของเขาได้นะคะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาติดเป็นชุด roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุด roll bar หางยาวนะคะ ชุด roll bar ก็มีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าอยากเอาแบบไหนยังไงนะคะ สามารถที่จะระบุมาได้เลย เพิ่มเติมทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็จะใส่ตัวเบ้ามือจับแบบปลายดาบให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวครอบมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะอาใส่ตัว กันชนหลังเหล็กให้กับลูกค้าไปนะคะ ห่วงสีแดงค่ะ เพราะเดิมๆในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT ของเราจะเป็นกันชนแบบธรรมดานะคะ ตัวเซ็นเซอร์เราก็เอามานะคะ นี่จ้ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ ข้างหลัง สี่จุด ที่อยู่ในกระบะรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดกันชนหน้าตัวเดิมที่อาถอดคืนลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวกันชนหลังตัวเดิมที่อาถอดคืนไปด้วยค่ะ ใส่กระบะ liner ของ Ford แท้ให้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวภายในรถกันดีกว่าค่ะ ภายในรถนะคะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT ของเรานะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หก สปีดค่ะ ในรุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่มีขนาด แปด นิ้วค่ะ หน้าจอตัวนี้เป็น sync ใหม่นะคะ รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ คือรองรับโทรศัพท์ได้ทั้ง Samsung แล้วก็ iPhone หรือ Android อื่นๆ ก็สามารถที่จะรองรับได้หมดเลยนะคะ ทุกรุ่นค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเงินค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ จะมีไฟหน้าออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเปิดไฟตรงท้ายกระบะนะคะ ไฟส่องท้ายกระบะค่ะ ตรงกระบะหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพับเก็บค่ะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ที่มีเพิ่มเติมมาในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT ของเรานะคะ คือจะมี อาร์ โอ เอ็ม นะคะ คือระบบป้องกันการพลิกคว่ำของรถนะคะ ตัวนี้ที่มีเพิ่มเติมมาค่ะ แล้วก็ Cruise Control ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เราได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยด้ายสีเทามานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานเลยค่ะ ภายในกว้างนะคะ เบาะทางด้านหลังก็สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อนะคะ เป็นไงบ้างคะ ดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดหาอาได้เลยค่ะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลย เดี๋ยววันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวเจ้า Ford Ranger ตัว XLT ของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ